วันนี้นะครับเป็นทริปพิเศษนะครับ วันนี้ผมตั้งใจมาที่อีต่องปีล็อกเพื่อที่จะแก้บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราศรัทธานะครับ และเดี๋ยวเราจะเดินทางลงไปข้างล่างแล้วนะครับ เราจะไปนอนกันที่
ที่ไหนยังไม่รู้ <chuckles>
ไหนยังไม่รู้นะ ชิวๆครับสบายๆนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง นะฮะ อยู่ที่อุทยาน แห่งชาติน้ำตกเอราวัณนะครับ วันนี้ก็ ระยะทางที่ว่ากว่าจะถึงตอนนี้นะครับ ก็ประมาณ 500 กิโลนะครับ ตื่นตี 3ออกไปที่อีต่องปีล็อก เสร็จแล้วก็ตีมา ข้างล่างนะครับสวนลุงเป้ แต่ว่าเต็ม เสร็จแล้วเราก็ขับรถไป ไร่ยาแย้มกันนะครับ วันนี้ ถ่ายรูปมาให้เดี๋ยวจะขึ้นให้ดู นะครับ แต่ก็ ไม่ได้ที่กางเต็นท์นะครับ ก็ขับลงมาที่อุทยานนะครับ มาเช่าเต็นท์ครับ ขี้เกียจกางนะ เดี๋ยวคืนนี้นะครับ เราก็จะ นอนพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ผมจะตื่นสายๆหน่อยประมาณสัก 8 โมงนะครับ หรือว่า 7 โมงเนี่ย ผมก็จะเตรียมตัวแล้วก็จะไปน้ำตกเอราวัณนะครับ เราจะได้ขึ้นไปดูกัน คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะครับ แล้วก็เสียงเบาหน่อย ขออภัยด้วยนะครับ ไว้เจอกันตอนเช้า เช้าตอนนี้นะครับ ก็ เป็นเวลาประมาณ 7 โมงนะครับ ครึ่ง ก็เดินมาเข้าห้องน้ำก็เลยมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้าให้ทุกท่านนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ที่ ใหญ่ ผมคิดว่าใหญ่ใหญ่มาก แล้วก็ ห้องน้ำที่เนี่ยก็ดีครับ เดี๋ยวเช้านี้ผมจะมาถ่าย ห้องน้ำให้ท่านผู้ชมดูว่าห้องอาบน้ำห้องน้ำเป็นยังไงนะครับ ห้องผู้ชายนะครับ มนูนห้องผู้หญิง ห้องน้ำใหญ่กว้างขวางนะครับ แล้วก็จะมี โซนฝั่งโน้นนี่ครับ 2 ห้องนะครับ ใหญ่ๆ ที่นี่มี ฝักบัวครับ แต่ไม่มีน้ำอุ่น แต่ว่าน้ำไหลแรงมาก น้ำไหลแรงผมชอบมากน้ำเย็นกำลังดี คลื่นเย็นกำลังดีไม่ค่อยเย็นมากนะครับ เข้าไปดูห้องอาบน้ำกัน เป็นชักโครกทุกห้องเลยนะครับนี่ ก็ชักโครกนะครับ นี่ ฝักบัว2ห้อง กว้างขวาง สบายสบายฉ่ำๆฮะนี่เป็น ชักโครกหมดเลย ส่วนตรงนู้นนะครับเป็นที่ประกอบอาหารครับในร่มมีที่ชาร์จแบตมีอะไรพวกนี้ครับให้ นะครับอากาศโอเคครับ ร่มรื่นเย็นๆสุดยอดฮะ นะ เดี๋ยวเราไปน้ำตกกันดีกว่าครับ โอเค ชั้น4เลยนะครับ พักเหนื่อยก่อน ผมจะเล่นชั้น5นะครับ โอ้ ชั้น4เมื่อกี้ก็โอเคนะแต่คน แบบ เยอะหมดเลย ยังไม่เจอเลยครับชั้น5
เหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย นี่ไงปลา นี่ไปตามพ่อมากัดนะ
ใหญ่อีก
ปลาต่อ เดี๋ยวเรากำลังจะไปชั้นที่7แล้วนะครับเมื่อกี้ผมถ่ายรูปกันชั้น6แล้วตรงนู้นมีเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ด้วย ไปโกโก้ ชั้น7แล้วนะครับชั้น7แล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนเดี๋ยวรอต่อคิวก่อน ไป
ปิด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 งาน
เดี๋ยวเรา ลงไป ชั้นล่างกันครับแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันไป ส้มตำครับนี่คอหมู ไก่ย่าง enjoy ครับ